สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า รายการที่จะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับ เรื่องเล่าชวนขนหัวลุก และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้คุณอยู่กับผมแวมครับ ที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษ มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณแก้มครับ
สวัสดีค่ะแก้มค่ะ
สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของมหาวิทยาลัยโซนรังสิต เรื่องราวของ สนามเด็กเล่นหอบี ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดังมาก แล้วก็คุณแก้มเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักศึกษาที่นั่นด้วย ฉะนั้นเรื่องเล่าเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่าเป็นประสบการณ์ค่อนข้างจริง แล้วก็ได้ฟังเรื่องนี้มาจริงๆจากหลายๆกระแสหลายๆที่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเรียกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วกัน
เป็นเรื่องใกล้ตัว
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณแก้มเองก็อยู่หอในด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
เคยอยู่หอในเหมือนกันค่ะ
มันจะมีกี่แบ่งเป็นกี่โซนครับหอใน
ก็คือหอในมันถ้าหลักๆมันก็จะมีโซน C โซน B แต่ว่าหอโซน หอโซน B เนี่ยมันจะเป็นหอพักที่เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นห้องแบบห้องใหญ่แล้วโซนหอพักโซน B เนี่ยมันก็จะมีอีกตึกนึงที่เป็นตึกที่พวกอาจารย์มหาลัยหรือพนักงานมหาลัยเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นครอบครัว แล้วบริเวณนั้นนะมันก็จะมีสนามเด็กเล่น ซึ่งเอาไว้ให้ใครเล่นก็ไม่รู้แต่นะตอนนั้นที่เราเข้าใจก็คือว่าอ๋อเขาน่าจะทำมาให้พวกเด็กๆที่มาอยู่กับพ่อแม่เล่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้วันนั้นเราก็ได้ย้ายไปอยู่หอพักโซน B ตอนแรกๆก็เลยชวนเพื่อน ไปเล่นกัน แต่ว่าตอนที่เราไปเล่นกันเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแปลกๆเพราะว่าตอนที่เราเล่นอยู่นักศึกษาที่เดินไปเดินมาหลายๆคนก็หันมามองเราแล้วก็ทำสายตาแปลกๆแต่ว่าตอนนั้นเราก็คิดว่าก็คงคิดไปเองหรือเปล่าคิดว่าคงไม่ได้มีอะไรแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการถ่ายรูปแล้วก็อัปเดตรูปลงโซเชียล แล้วก็มีเพื่อนบางคนเนี่ยทักมาหลังไมค์ว่าทำไมถึงไปเล่นเครื่องเล่นอันนั้นรู้ไหมว่าเครื่องเล่นตรงเนี้ยมันมีที่มานะเขาอ่ะไม่ได้ทำให้คนเล่นเขาทำไว้ให้ผีเล่น อันเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอแล้วก็ตกใจมาก
คุณแก้มเกริ่นมาขนาดนี้หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วล่ะครับว่าเป็นของมหาวิทยาลัยไหน ฉะนั้นก่อนที่เราจะมานั่งฟังเรื่องนี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยปิดไฟให้มืด ใส่หูฟังของคุณไว้ให้แน่น และเข้าสู่โลกของ The Midnight Radio กันครับ ก็อาจจะต้องเริ่มจากที่มาที่ไปก่อนนะครับของหอพักโซน B ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันมาจากไหน ใครเป็นคนเล่าก่อนแล้วเรื่องจริงเนี่ยเกิดจากอะไร
เรื่องนี้จริงๆมันก็มีหลายกระแสนะคะแต่ว่าเรื่องที่โดนเล่าต่อกันมามากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของสนามเด็กเล่นเนี้ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเด็กชายคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาเนี่ยเป็นลูกของคนงานก่อสร้าง
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10ปีก่อน ตอนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังสร้างหอพักถูกไหมครับ ก็จะมี คนงานก่อสร้างคนหนึ่งเนี่ยที่พาลูกเล็กๆเนี่ยมาทำงานด้วยอาจจะไม่ได้มีคนดูแลเขาก็เลยอาจจะต้องเอาลูกหลานเนี่ยมาดูแลที่ไซต์งานด้วย
ใช่ค่ะก็คือที่เล่าต่อกันมาเนี่ยก็คือจะเล่าว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยเขาไปวิ่งเล่นอยู่ใกล้เครื่องจักรด้วยความที่พ่อแม่ก็อาจจะทำงานแหละอาจจะไม่ได้สนใจลูกแบบ100%แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงค่ะจนทำให้เขาได้เสียชีวิตตรงนั้นเลย
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนงานในไซต์งานเองเนี่ยก็ช่วยกันสร้างสนามเด็กเล่นนั้นขึ้นมาถูกไหมฮะแล้วก็ระลึกถึงเด็กคนนั้น
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็มีความแปลกเกิดขึ้นนะคะคือหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีคนเจอเด็กมาเล่นสนามเด็กเล่นอันนั้นตอนกลางคืนทั้งที่บริเวณนั้นก็คือไม่ได้มีเด็กอาศัยอยู่เลย
พอฟังอย่างนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์ณตอนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วพูดถึงหอพักโซน B โซนสนามเด็กเล่นเนี่ยก็เป็นที่โจษจันหลายๆคนเนี่ยก็เล่าถึงเรื่องนี้เหมือนกันถูกไหมครับหลายๆคนเห็นเรื่องแปลกๆแถวสนามเด็กเล่นโดยเฉพาะกลางคืน
ใช่ค่ะจริงๆก็จะมีรุ่นพี่ค่ะเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงเวลาที่เขากลับหอเนี่ยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งซึ่งเราต้องนึกภาพตามว่าช่วงนั้นเนี่ยมหาลัยมันก็จะเงียบเงียบแบบเงียบมากๆแล้วเขาเนี่ยก็ต้องเดินผ่านสนามเด็กเล่นนั้นเพื่อที่จะขึ้นหอพัก ก็คือถ้าใครอยู่หอโซนบีเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนจะต้องเดินผ่านสนามเด็กเล่นอันนี้ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะซึ่งณตอนนั้นเด็กที่ไหนจะมาเล่นของเล่นณเวลาตีหนึ่งตีสองแล้วก็มีบางคนเนี่ยก็เล่าให้ฟังด้วยว่าเขาอะไม่ใช่ได้ยินแค่เสียงก็คือยังเห็นชิงช้าไกวเองแต่ณวันนั้นเนี่ยมันไม่มีลมหรืออะไรเลยน่ากลัวมากค่ะ
เฮ้ยพอฟังแล้วก็ไม่กล้าเดินผ่านตรงนั้นตอนดึกๆแน่เลยถูกไหมครับหลายๆคนนี่อาจจะต้องเลี่ยงแต่ว่ารุ่นพี่คนนั้นเนี่ยเขาทำยังไงครับเขาเตลิดเลยไหมครับในจังหวะนั้น
ณจังหวะนั้นเขาก็ต้องรีบวิ่งเลยค่ะรีบวิ่งขึ้นห้องให้ไวที่สุดเลยค่ะ
ก็พูดถึงจริงๆของผมก็มีเพื่อนที่เรียน มหาวิทยาลัยนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เจอมากับตัวเอง ก็เลยเล่าให้กับเพื่อนๆฟังคืนหนึ่งเนี่ยเขาเดินกลับหอเหมือนกันเวลาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเดียวกันกับ รุ่นพี่ของคุณแก้มเลยนะครับตอนนั้น ก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเงียบแล้วมหาวิทยาลัยกลางคืนเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยว บางทีไม่แน่ใจว่าไฟก็จะอาจจะมีติดติดดับดับบ้างมีใช้งานได้บ้างใช้งานไม่ได้บ้างถูกไหมครับ นึกภาพตามว่าณตอนนั้นบรรยากาศก็น่ากลัวไม่มีใครเดินผ่านมาเลยครับแล้วตอนที่เขากำลังเดินผ่านสนามเด็กเล่นนี้อยู่ เขารู้สึกว่ามันมีลมเย็นๆ พัดผ่านเข้ามา ทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ชอบมาพากล หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงกระซิบ ขึ้นมาเบาๆว่า พี่มาเล่นกับหนูไหม แล้วรู้ไหมเขาหันกลับไปมองแต่เขาไม่เจอใครซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
โอ้โหขนลุกไปหมดแล้วค่ะ นี่ขนาดเป็นเรื่องที่ไม่ได้เจอด้วยตัวเอง ลองนึกภาพว่าถ้าวันนั้นเราไปเล่นเครื่องเล่นตอนดึกๆเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะดีที่ตอนนั้นเราไปเล่นตอนเที่ยงแดดร้อนๆเลยก็เลยไม่เจออะไร แล้วมีใครเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
จริงๆถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เรามาแบ่งปันหรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เพราะ The Midnight Radio ของเราเนี่ยคืนนี้ผีเล่าจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวสยอง สุดหลอนทุกสัปดาห์ครับ